สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านวันนี้นะคะ เจอกันสายๆเที่ยงๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะ โอ้แอดเพิ่งตื่นนะคะ ทุกคนโอ้นอนแสบนอนนัวค่ะจ้ะ มาขอโชคขอลาภนะคะ จากเจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์นะคะอ้าวเจ้าที่นะคะ เจ้าที่ก็สู้ลาวพัฒนาไม่ค่อยได้นะคะ ช่วงนี้เนาะเอาลองดูเด้อค่ะ ทุกคนมาดูกันวันวันนี้นะคะ เจ้าที่จะให้ตัวไหนนะคะ มาเปิดรับเอาความหมานเปิดรับเอาความเฮงเปิดรับเอาความปังกันนะคะ ทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยเนาะโอ้ยขอให้ปังกันทุกท่านเด้อมาตัวไหนก็ขอให้โชคดีนะคะ สวยทุกตัวมีทุกตัววะค่ะ <laughs> เอฟ ซี บอกมีทุกตัวยกเว้นตัวออก จัดไปค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นก็รู้หมู่หรือจ่านะคะ สองทุ่มครึ่งค่ะโอ้ยปังทุกวันแล้วเฮา มาดูกันนะคะ วันนี้จะตัวไหนจะเบิ้ลจะหาไหมนะคะ โอ้ย งามกุตู ยามใดเนาะสิพา เอฟ ซี แตกจังๆสามตัวตรงว่าซั่นเนาะ ยามใดก็ยามนั่นล่ะว่าซั่น ดวงว่า ดวงเด้อว่าบ่แม่นแอดว่า ไปตัวไหนกันเนาะค่ะทุกคนนะคะ ขอให้โชคดี เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันสองทุ่มครึ่งนะคะ ออกอะไรก็มาบอกแอดด้วยนะคะ เอาสำคัญในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปศึกใหญ่ ลงสนามใหญ่นะ เอาอยู่บ่เลขอันไทย อ่ะเดี๋ยวลงให้ชมนะคะ มาแล้วบ่เลขอัน มาไว้ถึงสิอันไว้เถอะ เลขอันนะคะ เลขดังนะคะ สายเลขดังห่วยห่วยตัวใดดังเนาะรัฐบาลถ้าบ่ดังคุตู เอ้า แปดนะคะแปดมาก่อนเลยนะคะแปดโอ้เลขคือสอนกันแนวนี้ค่ะทุกคน เอาบ่แม่นสิเบิ้ลบ่เฮ้ยเลขคือเป็นแนวนี้ค่ะทุกคนเนาะ หวยสำคัญได้สิเอาไปรัฐบาลไทยนำอยู่ได้ดิ พรุ่งนี้ก็จุดอีกนะคะ รัฐบาลไทยโอ้ยเจ้าที่มากหลายโอ้ยงวดก่อนเจ้าที่ให้ศูนย์สองสามนะคะ รัฐบาลไทยหวยออกสองสองโอ้ยเห็นปะ แปลงเอาค่ะ สีมีสองอีสอยบ่เนาะโอ้ยบ่แม่นหลักร้อยสิเป็นแปดแทนบ่จ้ะ สองหรือสามนี่ เลขหยังเนาะเอารอลุ้นนะคะหวยธูปคือเป็นแนวนี้ค่ะ หวยไม่ใช่จะเบิ้ลบ่ค่ะ มันสิเบิ้ลหวยใดแล้ว เอาลองดูทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ มีหลายแนวทางนะคะ ช่องเราโอ้สากกระเบือยันเรือรบ สรุปแล้วก็ไปตัวที่ชอบสิ ตัวที่ชอบมักไม่ค่อยมาวะสิ อ้าวสองข่อยมาแล้วบาดนี้หูยาจือบ่เข้าแล้วหวยข่อยหวยเลขคือซ้อนกันแนวนี้เนาะบาดสองนะคะ เวลาเฮาไปสองหันบ่มาเด้อันลาวพัฒนาก็ได้บัดยามแอดบ่ให้สองเม็ดเดียวมาดีดีมาทุกงวดเลยนะคะ เวลาแอดไปไอ้ตัวอื่นนี่สองมาเกือบทุกงวดเลย เวลาแอดให้สองคือบ่เข้าบุอ้าววันนี้ล่ะค่ะ วันนี้ล่ะค่ะสองมาแล้วเจ้าที่ว่ามาแล้วมาแล้วว่าซั่นโอ้ยสองแปดคืองามแท้จ้ะว้ายว่าบ่ได้เด้อนี่งามอยู่เด้นี่เป็นจั่งใดกันแน่น้อพี่น้องทั้งเขตอันแนวชายแดนบ่ทันได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวอยู่ค่ะไม่กล้าดูนะคะ ทุกคนโอ้ยงัวควายตายหมดเนาะแต่คือตนสัตว์เฮ้ยเอานี่ล่ะค่ะ สาธุนะคะ ขอให้ เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ มารับเอาความหมาน มารับเอาความเฮง มารับเอาความปังขอให้ เอฟ ซี เด้อจ้าสาธุหมดหนี้หมดสินนะคะเอ่อมีสิ่งไหนติดขัดนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ดวงเปิดนะคะ รับเอาเงินรับเอาทองเนาะอย่าให้มีสิ่งไหนนะคะมามาขัดมาขวางไว้นะคะ ขัดขวางดวงไว้เนาะมีแต่ร่ำแต่รวยเด้อค่ะ ติดตามช่องนี้ไปให้ถูกนะคะ ไปให้ถูกชอบแนวทางไหนก็ค่อยจัดค่อยตามช่องเรามีหลากหลายแนวทางนะคะ ทุกคนเนาะดวงด้วยสูตรด้วยนะคะ บวกความชอบด้วยนะคะ หลากหลายแนวทางจริงๆ ลองดูนะคะ ทุกคน โอ้นี่เนาะโอ้เลขงามค่ะจ้ะทุกคนแปดสองโอ้ทำไมเลขซ้อนกันแบบนี้เนาะพรุ่งนี้ก็รัฐบาลไทยนะคะพรุ่งนี้แอดก็จุดธูปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจุดให้แต่เช้าอยู่นะคะ ทุกคนพรุ่งนี้จะจุดให้แต่เช้าหวยมืออื่นนี่สิจุดแต่เช้าอยู่ได้ค่ะจังบัวบานบ่จักลาวบ่จักไทยจักสิลงแนวทางใดเนี่ยเอ้าเบิ่งเอาค่ะหนาวกันไหมเนาะทุกคนที่นี่ร้อนตับแลบเลยหวย เอฟ ซี เรามีใครอยู่ทางวังน้ำเขียวไหมคะทุกคนทางวังน้ำเขียวไหมแอดฝากอันหิวอันให้เนี่ยหิวอันขนมเปี๊ยะนะคะทุกคน <laughs> ไปถึงของกินเลยได้วะขับรถไปซื้อเองบ่ฮึห่วยผู้ใดผ่านวังน้ำเขียวเนาะซื้อมาให้แอดแหน่แอดสิเอาเงินให้ ฝากคิวแล้ว ไปเองก็ขี้ขลาดค่ะ วังน้ำเขียว หรือให้แฟนไปดีไปซื้อพุทรามาสักถุงด้วย นะ ป้าดเลขคืองามเลยทุกคนแปดสองหกนะคะแปดสองเก้าหกแล้วนี่ แปดสองหกแปดสองเก้านะคะสามสองหกสามสองเก้าทุกคนโอ้ยเลขงามคักจ้ะเอาสองมาแล้วค่ะทุกคนสองหกนะคะโอ้ยคืออยู่เด้ สองเก้าสองหกนะคะทุกคนเนาะ โอ้ยมัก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 นำอยู่ มีหกมีเก้าแล้ววันนี้นะคะเดาเอา มันสิไปรัฐบาลไทยมันก็ต้องมีหกมีเก้าแล้วเพราะว่าไทยมันต้องมีหกมีเก้านะคะ โอ้ยสองหกคืองามแท้กระถือใจอีซอยนักนะคะโอ้แปดสองหกแปดสองเก้านะคะสามสองหกสามสองเก้าถ้ามันจะเบิ้ลมันก็จะเป็นอะไรล่ะแปดแปดสองสองหกหกเก้าเก้าสามสามบ่ค่ะ เอาลองดูนะคะเลขซ้อนกันโอ้เลขงามค่ะค่ะทุกคน ป๊าดแตกสามตัวนะแม่เนาะ หวยเลขงามเด้อนี่ว่าบ่ได้เด้นี่ สวยงามพระรามแปดนะคะเอาลองเบิ่งจ้ะทุกคนเผื่อฟุกนะคะเผื่อได้นะคะสามตัวตรงกันเนาะเผื่อเจ้าที่เจ้าทางเพื่อสิตนสาดเฮาค่ะโอ๊ยมันคือนานรวยยกส่องแท้ว่าซั่นเจ้าที่ว่า ให้ เอฟ ซี รวยยกส่องกันนะว่าซั่นสาธุสาธุสาธุแปดสองหกนะคะทุกคนเอาถ้าชอบด้วยค่อยจัดค่อยตามนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วป๊าดสองแอดมาแล้วแอดส้นเจ้าที่แล้วค่ะ มาคักๆสองหมื่น มื้อวานนี่อาบน้ำจักโมงวะ มีแต่ขี้กับแกะ อ้าวนี่นะคะทุกคนแปดสองหกค่ะ อ่าจัดไปค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เอ็นลาไปก่อนนะคะขอให้หมานเฮงปังกันเด้อสวัสดีค่ะ โชคดีจ้า